สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินนะคะ ซึ่งแอปที่อัปเดตในการถอนเงินในวันนี้จะอยู่ที่ Shortsky แอป Shortsky เป็นแอปที่ดูซีรีส์แล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet ใครที่เป็นสายซีรีส์นะคะ แล้วยังไม่มีแอปนี้ ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ในคลิปก่อนหน้านู้นสอนแลกของรางวัลไป ตอนนี้ของรางวัลของเราเข้าแล้วนะคะ Shortsky ไม่ต้องลงทุนไม่เสียค่าธรรมเนียม อืม นี่ค่ะ มียอดเงินเข้าจาก PayMax อยู่ที่ ห้าสิบ บาท แอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท แต่ในคลิปที่แล้วสอนการถอนอยู่ที่ ห้าสิบ ส่วนการหาคะแนนของ Shortsky ตรงนี้ก็ได้หรือตามนี้ก็ได้ รางวัลตรงนี้ก็ได้ เขาก็จะมีเมนูภารกิจประจำวันแล้วก็ดูซีรีส์ อันนี้คือคือคือที่ดูที่ดูของวันนี้จบแล้ว นี่จะเป็นแบบนี้ เหลือภารกิจประจำวัน ยังไม่ได้ทำก็ใครที่เป็นสายซีรีส์ก็ลองดูนะคะ ส่วนการถอนเงินหรือบันทึกการถอนเงินจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูบันทึกการถอนนะคะ สถานะคือสำเร็จ True Money ห้าสิบ บาท จ่ายจริงค่ะ ไม่ต้องลงทุนไม่เสียค่าธรรมเนียม เป็นแอปที่จะว่าง่ายก็ง่าย เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรแค่ดูซีรีส์สะสมคะแนนไปเท่านั้น จะว่ายากก็ยาก ที่ว่ายากเพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการสะสมคะแนนนิดนึง ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนใครที่อยากได้วิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นก็ลองกดติดตามช่องไว้นะคะ แล้วก็ลองเลื่อนดูหน้าโปรไฟล์ได้ มีวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหน ส่วนคลิปนี้มาอัปเดตถอนเงินสั้นๆของ Shortsky ก็หมดแล้ว ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นแอปที่ดูซีรีส์แล้วก็สะสมคะแนนถอนเงินเข้า True Money Wallet การถอนเงินของแอปถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท จ่ายจริงค่ะ ไม่ต้องลงทุน ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ